ต้นจากทำหูเขาเรียกว่า bight a bight หูของเชือกก็คือแบบนี้นะ หลังจากนั้นเมื่อได้หูแล้วเราก็พันเป็นเงื่อน overhand มาแบบนี้ เราอาจจะ ตัวนี้ เรา จะใช้จะเก็บไว้ยาวหรือไม่ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะต้องการให้ห่วงยาวแค่ไหน ถ้าต้องการยาวเราก็เหลือไว้เยอะ อย่างนี้ นะเพราะว่ามันต้องพันหลายรอบ ในที่นี้เราเอาประมาณนี้ พันเป็นเงื่อน overhand มันก็เลยต้องเตรียมไว้ให้ยาว หลังจากนั้นสอด หูเนี่ยขึ้นมาข้างบน เป็นลักษณะนี้ ได้เงื่อน overhand แล้ว ลำดับต่อไปพับ หูลงมาที่เชือกหลัก สองเส้น เห็นตัวนี้ไหมครับ เชือกวิ่งคู่ที่ออกมาจาก จากหูเนี่ย ก็ดึงมันขึ้นมา ขึ้นมา ในหูที่เราพับมาที่เชือกเส้นหลักเนี่ย นะดึงขึ้นไป เพื่อทำเป็นห่วง overhand นั่นเอง เป็นห่วงคู่ แล้วก็จัดให้แน่น นี่คือ ห่วงสายธนูในห่วง เป็นห่วงคล้องคู่ Bowline on a Bight ปมคงที่มั่น